เรามีปัญหาสงสัยอยู่ว่า ทำไมอุตสาหกรรมจังหวัดถึงประพฤติ ปฏิบัติกับประชาวหนองเสืออย่างนี้มาออกระเบียบให้มาออกระเบียบให้ไปทำประชาพิจารณ์ คัดค้านและไม่มีใคร คัดค้านทำอะไรไม่มีข้อ
101 105 และ 106 105 ก็คือคัดแยก
ว่าการทำประชาพิจารณ์เนี่ยต่อไปประชาพิจารณ์ในฐานะที่ผมอยู่ในทำประชาพิจารณ์เกือบทุกครั้งที่มีโครงการต่างๆ นะโอเคสวย ดีครับ คือวันนี้ผมมาในนามของอุตสาหกรรมรักสิ่งแวดล้อมจังหวัดปทุมธานีวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องชาวหนองเสือ ที่ไม่ได้รับความกระจ่างในเรื่องทำประชาพิจารณ์ของการเปิด โรงงานแยกขยะ นะในพื้นที่บึงสำอ้อ นะครับคือการทำประชาพิจารณ์ปัจจุบันเนี่ยมันหลายๆส่วนยังไม่ cover คือทำกันเองหมกเม็ดกันเองโดยชาวบ้านในหมู่ที่ถูกกระทบถูกไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำประชาพิจารณ์ และอีกเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำประชาพิจารณ์ครั้งแรกแล้วอ่ะทางชาวบ้านเขาไม่เอาด้วยทำไมจึงเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในฐานะที่บอกว่าทำประชาพิจารณ์หมดอายุนี่คือสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านในชาวหนองเสือและบึงสำอ้อเนี่ยเขาไม่รับเป็นธรรมจึงต้องเสียเวลามาถึงให้ร้องเรียนต่อทางอุตสาหกรรมจังหวัดและสำนักงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนี่คือสิ่งหนึ่งที่ภาคประชาสังคมเรารับไม่ได้นะครับต้องขอบคุณพี่น้องชาวหนองเสือทุกคนที่รักถิ่นของอำเภอหนองเสืออยู่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีขอบคุณมากครับ
การที่มาขออนุญาตจากอุตสาหกรรมที่จังหวัดเพื่อจะส่งไปยังกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับประชาพิจารณ์ที่เราทำกันมาครั้งแรกเนี่ยครับมันไม่ได้ส่งไปที่เราคัดค้านนะครับแต่ ที่ชาวหนองเสือเจ็บใจที่สุดซ้ำใจที่สุด หนังสือที่ออกมาจากอุตสาหกรรมจังหวัดที่ว่าได้ทำประชาพิจารณ์ผ่านเว็บไซต์ไม่มีอะไรเลยนะครับอย่างที่เราส่งให้ดูนะครับอย่างนี้เป็นที่ข้องใจถึงมาถึงคุณประกรณ์พัฒน์ซึ่งเป็นประธานกลุ่มสิ่งแวดล้อมและอุตสาหกรรม นะครับท่านถึงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือชาวหนองเสือหนองเสือนะครับเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นพื้นที่ที่ทำอาหารเลี้ยงคนทั้งโลกนะครับในประเทศไทยโดยเฉพาะนะครับ แล้วถ้าโรงงานขยะนำขยะจาก ต่างประเทศเข้ามาคัดแยกและมีสารพิษออกมาแล้วพืชดูดเข้าไปแล้วมาขายให้คนไทยกินด้วยกันฆ่าเขาทั้งประเทศนะครับขอบคุณมากครับ
ผู้ใหญ่สมพงษ์องอาจ ผู้ใหญ่หมู่บ้านหมู่ที่2บึงชำอ้อค่ะ เป็นที่ว่าโรงงานคัดแยกขยะจะไปตั้งคือชาวบ้านทำประชาวิจารณ์แล้วไปรอบนึง เขาก็ปิดประกาศวันเริ่มต้นครั้งแรกที่ 9 มิถุนาพ.ศ.
565 แล้วก็โรงงานลงมาทำประชาวิจารณ์กับเราแล้ว ว่าชาวบ้านมาร่วมทั้งฝั่งข้างเคียง พื้นที่ข้างเคียงจำนวน 92 คน เขาไม่รับ เพราะเป็นโรงงานรีไซเคิลขยะ เพราะพื้นที่ของเราเป็น พื้นที่เกษตร แล้วก็ที่อยู่อาศัย แล้วก็ตรงข้ามก็มีอนามัย เราก็กลัวความแบบ ผลกระทบ ก็ขอว่าไม่ขอคัดค้านไม่รับให้มาสร้าง ลูกชายเข้าไปในเว็บของอบต.ไปเจอเอกสารว่าผ่านประชาพิจารณ์มาปิดประกาศวันที่ 23 หมด ธรรมดาหมดอายุวันที่ 10 ที่ว่าไม่มีใครคัดค้าน แล้วเขาก็สรุปมาปิดประกาศว่าผ่านประชาวิจารณ์แล้ว เราก็เลยไปตามเรื่อง และนายกเขาก็เลยเรียกลูกน้องและลูกน้องก็ทำหนังสือคัดค้านไปที่อุตสาหกรรมเมื่อวันที่ 9 เราได้รับเรื่องนี้วันที่ 7 ตอนเย็น แล้ววันที่ 8 เราก็เข้าไปพบกับนายก แต่นายกก็เลยทำหนังสือตอนนี้นะทำหนังสือส่งไปที่อุตสาหกรรมว่าเขาคัดค้าน แต่ชาวบ้านน่ะก็ไม่สบายใจ ก็เลยเรียกประชาวิจารณ์แล้วก็ลงชื่อไปปรึกษาปลัดอำเภอ ที่ศูนย์ดำรงธรรม ท่านบอกให้มาทำหนังสือยื่น แล้วก็ให้เอาคนที่เดือดร้อนน่ะ ถ่ายเอกสารแล้วเขียนว่าคัดค้าน ตอนนี้ที่เรามาส่งมีจำนวน 290 กว่าคน พร้อมบัตรคัดค้านว่าเรากลัวในความเดือดร้อน เพราะเราเป็นพื้นที่เกษตรที่อยู่อาศัย แล้วก็มีโรงเรียนมี อนามัยอยู่ใกล้ตรงที่จะมาตั้ง เราก็คือไม่ต้องการ ผู้ใหญ่ก็เลยวันนี้ก็คือความเดือดร้อนชาวบ้านก็เลยชาวบ้านก็เลยร่วมมายื่นหนังสือ ก็มาร้องว่าขอให้ ยุติการสร้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าครั้งนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะ ขับเคลื่อนดำเนินการ แล้วก็ส่งไปที่อุตสาหกรรมส่วนกลางให้อะค่ะ ขอขอบคุณที่คนที่มารับเรื่องนะวันนี้นะคะ